นี้เราจะมาดูแลสับปะรดสีก่อนนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีใบไม้อยู่อย่างนี้เนาะ เราพยายามเอาใบไม้ออกนะครับ เพราะว่า มันจะเน่าใช่ไหมครับ อันนี้จักรพรรดิ ต้นจักรพรรดินะครับเนี่ยพี่น้องครับ ก็มันจะมีใบไม้เนาะอุตส่าห์มีสแลนนะ แต่มันก็มีใบไม้อยู่ เรากลัวมันเน่านะครับ ถ้ากลัวมันเน่าก็ต้อง พยายามหา ใบไม้ที่มันหล่น มันหล่นแล้วมันจะเน่านะครับทำให้ ต้นไม้เรานี่เสีย นี่เห็นไหมครับ คือพยายามเก็บบ่อยๆนะครับตัวเนี้ย เก็บเรื่อยๆ เห็นไหมไม่ค่อยเน่าแล้ว ตัวนี้เริ่มสวยแล้วครับตัวนี้เต็มฟอร์มแล้ว แต่ไม่ขายนะครับ ยังไม่ขาย เพราะว่า อยากปลูกไปดูนะครับ สบายใจนะครับตัวเนี้ยอ๋อเห็นไหมครับเนี่ย ใบไม้ครับ อันนี้ใบไผ่นะเน่านะครับ เนี่ย ใบไม้มันจะเน่า เออ ปกติก็เก็บตลอดนะ ต้องดูแลตลอดครับเนี่ย เพราะว่าน้ำมันขังเนี่ย ถ้าขังนานๆเนี่ยมันจะเน่าเนาะ เห็นไหมครับต้นไม้ ดูสิอืมมาดูตรงนี้นะครับจักรพรรดิเฮ้ยเห็นไหมครับเนี่ยโอ้โห เน่าแน่ครับ อย่างเงี้ยเน่าเน่าเน่า แต่ก็ ไม่มากครับเห็นไหมคือเราลดน้ำใหม่ ฉีดน้ำใส่มันก็ ถ่ายเทน้ำได้นะครับ เอออันนี้เพิ่งรดน้ำ ต้นไหนอีกพยายามเอาออกนะครับ ใบไม้เนี่ย สำคัญนะครับ เพราะว่ามันจะเน่าเนาะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้สิ มีใบไม้ไหมเอออันนี้ อันนี้มันออกดอกมันแก่แล้ว แก่แล้วเนี่ยมีหน่อแล้ว เดี๋ยวเอาหน่อมันมาปลูก เดี๋ยวจะดูนะครับว่าวิธีการตัดหน่อเป็นยังไง อืมนี่ เห็นไหมครับใบไม้โอ้ยเดี๋ยวจะเน่าเลยเนี่ย เวลาบางทีเราไม่ค่อยมีเวลาดูนะ โอ้นะครับ เห็นไหมครับ ใบไม้เต็มเลย พยายามไม่ให้มันเน่านะครับ ถ้ามันเน่าแล้วมันจะ มันจะเสีย เดี๋ยวต้นไม้เราเน่าด้วยนี่ก็ยัง อะไรเนี่ยว้ามี โอ้นี่เห็นไหมครับ โอ้ดูจะชัดเลยครับเนี่ย เห็นไหม โอเคเลย อืม ใบไม้ ตอนนี้ แม่บ้านเรียกกินข้าวนะครับ เดี๋ยวต้องไปกินข้าวก่อน อดูอย่างนี้นะครับ เวลาเราปลูกต้นไม้เนาะแล้วเราเราก็ต้องดูแลหน่อยนะครับ เพราะว่าอันนี้มีสแลนนะครับเห็นไหมสแลนใบไม้ นะฮะเฮ้ยมันหล่นลงมาแล้วนี่ นะครับนี่สแลนอย่างเงี้ย นะครับเพื่อนๆก็ คอยติดตามคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะ ดูการตัดหน่อนี่หน่อตัวนี้ ออกหน่อแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวจะตัดหน่อให้ดูนะครับ เดี๋ยวค่อยดูนะครับค่อยชม ตัดหน่อหลายหน่อแล้วโดยเฉพาะตัวนี้มีหน่อครับ มีหน่อแล้วนะนี่นี่นี่หน่อใช่ไหมครับหน่อ อืมหน่อสวยงามเลยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ